เอาละครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับเรานะครับผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีคนรีวิวไปแล้ว แต่ว่า ก็อยากลองรีวิว แต่ว่ามันเป็นคลิปแรกที่ผมเล่น All Star ด้วยนะครับผมวันนี้มารีวิวตัวนี้กันดีกว่านะครับ ก่อนที่จะรีวิวผมขออนุญาตสุ่มหาเจ้าตัวนี้ก่อนเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยผมจะไปรีวิว part ต่อไปนั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้ผมขอไปแลก emerald ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคไป emerald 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 มา แลกเลยนะครับทุกคนผมคิดว่าผมควรที่จะแลกประมาณ สักประมาณ 2,700 ก่อนละกันนะครับทุกคน เผื่อได้นะครับไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ เพราะว่าผมจะสุ่มเป็น 900 นะ เพราะว่ามันมีโอกาส drop อันนี้นะครับ แคปซูลนะครับ ซึ่งแคปซูลเนี่ยมันสามารถสุ่มหาเจ้าตัวนี้ได้นะครับ คือผมได้แบบมาฟลุกๆอ่ะคือแบบไม่คิดว่าจะได้นะครับ โอเคมา ตัวแรกเป็นมินาโตะเลยนะครับทุกคนมา ปาปาปา ก็เดี๋ยวนี้นะครับคือ 5 ดาวเนี่ยมันมีกรอบด้วยเนาะ ก็ถือว่าสวยดีนะครับทุกคน แต่ไม่ได้เลยนะครับ ได้เป็นแคปซูลมานะครับ มันน่าจะการันตีแคปซูล 1 ชิ้นหรือเปล่านะครับ เท่าที่ผมดูมา เฮ้ย ได้แล้วครับทุกคนก็ถือว่าค่อนข้างดวงดีเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะ ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว คือมันคือ ได้3โลได้3ตัวในโลเดียว โหมีใครดวงดีกว่านี้ไหมเนี่ย เอ้าอ๋อได้2ตัวเนาะเอ้าปก เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันเนาะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมก็ ก็ได้อุ้ย 34,000 เลยนะวางต้นเกม ถือว่าแรงนะครับทุกคนก็ รีวิวต่อไปเนี่ยรีวิวทั้งหมดนี้แหละนะครับผมตัวนี้ผมก็จะรีวิวนะเพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นมีคนรีวิวนะ เอาวะนะครับ ไม่แน่ใจนะคะทุกคนเดี๋ยวก็ มารีวิวนะครับ เอ้ยเราลองสุ่มแคปซูลเล่นๆหน่อยดีกว่านะครับทุกคน โอเคมาดูกันที่ว่าเราจะได้ legend ตัวหนึ่งไหมผมอยากได้ epic นะเพราะว่า epic เนี่ย เหมือนผมไม่เคย เกลือ <laughs> มันผมไม่เคยได้ปะ epic อ่ะ นะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะอุ้ย legend 2อันเลยนะเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้ผมรีบกดไปหน่อยนะครับไม่เป็นไร น่าจะหมดแล้วมั้งนะครับผมคิดว่าหมดแล้วแหละนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไป รีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าเทพเจ้าใต้น้ำนะครับทุกคนผมคิดว่าเราควรที่จะรีวิว2ตัวนะครับเพราะว่า เพราะว่ามัน คิดว่าน่าจะ เขาเรียกอะไรมันน่าจะคลิปสั้นเกินไปนะครับผมไม่อยาก ให้คลิปมันสั้นเนาะเดี๋ยวผมจะรีวิวคาเนกิแบบนี้ด้วยนะครับทุกคนอาจจะ นั่นแหละทุกคนอาจจะเคยเห็นคนรีวิวไปแล้วนะครับแต่ ผมอยากรีวิวเพราะว่ามันช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปอะไรลงเนาะ โอเคเราไปโหมดอินแบบโหมดเนื้อเรื่องแล้วกันเนาะไม่ใช่เนื้อเรื่องเขาเรียกอะไรอะ โหมดแบบ ฝึกซ้อมนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าจะเก่งหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็ รู้สึกว่าเหมือนจะเคยลองแต่ว่าเราไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์นะครับเพราะว่าคือผมเคยไป เล่นโหมด story มาแต่อัพไม่ถึงขั้นสุดท้ายเพราะขั้นสุดท้ายเนี่ยโคตรแพงนะครับประมาณ 1.2 ล้านนะครับทุกคน คือแบบแพงมากนะผมก็เลยไม่เห็น skill ของสุดท้ายมันนะครับก็ เดี๋ยวเอามารีวิวเลยนะแบบสดๆเลยนะครับไอ้อีกตัวเนี่ยผม ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์นะครับ โอเคนะครับเวลาทุกคนผมลืมบอกไปว่าถ้าเกิดเราเอามาใส่ไหล่เรานะครับมันจะมีแบบนี้ด้วยนะคือแบบ โคตรเท่นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราลอง มารีวิวคาเนกิก่อนดีกว่านะครับทุกคน ผมจะรีวิวประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะ ซึ่งระยะเริ่มต้นของมันนะครับอยู่ที่40นะครับส่วนสปานะครับหรือวินาทีนะครับผมอยู่ที่ 4.8 วินะครับ damage นะครับเริ่มต้น 1,590 เวล 7นะครับผมก็ มันอาจจะ 1,500 นะครับทุกคนมาผ่านสกาย คิดว่ามัน ช้าไปหน่อยนะครับผมเอาความเร็วสัก 5 นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับทุกคน หรือเปิดเอฟเฟกต์โอเค ถ้า skill แรกของมันนะครับจะเป็นการใช้ดาบฟันนะครับทุกคนผมคิดว่าเอาสัก7นะครับผมเพราะว่าจะได้ นั้นนะครับ คือจะได้ไวหน่อยมันช้านะครับ ก็เป็นการพุ่งฟันนะครับผมขั้นต่อไปนะครับบวก damage 1,749 นะครับใช้อัปเกรดแค่900นะครับ โอเคก็ยังไม่เปลี่ยน skill เนาะต่อไปนะครับผมจะเป็นการเปลี่ยน skill แล้วนะครับทุกคนอ่ะ damage นะครับอยู่ที่ 2,650 นะครับผมส่วน skill เนี่ยมันชื่อว่า Memory Unlock นะครับทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็น skill ยังไงนะครับผมไปอัพไปใช้ 1,800 ในการอัพเนาะ อ๋อก็จะเป็นแบบอุ้ยมันเปลี่ยนชุดด้วยนะทุกคนจะว่าไปแล้ว เฮ้ยมันเหมือนแบบเขาเรียกอะไรผมไม่ค่อยดูเรื่องโตเกียวกูสักเท่าไหร่นะครับ ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอ่ะนะครับ มาดูใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้10วินะเพราะว่าจะได้ไวๆนะครับ เหมือนว่ามันจะเอาแบบ ว่าไปแล้วก็เอานี้ทิ่มปะไม่แน่ใจนะครับ ขั้นต่อไปนะครับใช้ 2,500 นะครับ damage 3,180 นะครับผม ขั้นต่อไปนะครับ 5,300 ใช้ในการอัพ 3,050 จะไม่เปลี่ยน skill นะ ต่อไปเป็นน่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับระยะ 30 นะครับทุกคนบวก damage 6,360 นะครับผมบวกเป็น skill ใหม่นะครับเป็น Return of the One One I หรือ One 1 ไม่รู้นะครับอัปเกรด3,750 นะครับอัพไป อ๋อก็จะเป็นวงแบบว่า cursor ป่ะ cursor LE ครับไม่แน่ใจว่ามันเรียกแบบนี้หรือเปล่านะถ้าเรียกผิดขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ก็จะเป็นการทุบไปนะครับทุกคนเดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่ง กระโดดไปเอาหางกระโดดแล้วก็เอาหางฟาดพื้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับ damage รวม 28,029 นะครับช่วง 70 สปา 4.8 วิ ก็พอได้นะครับเพราะว่ามันติดเลือดไหลด้วยเนาะก็พอได้นะครับโอเคต่อไปนะครับจะเป็นตัวที่มีชื่อว่าเทพเจ้าใต้น้ำนะครับคนก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรเหมือนกันแต่มันถอดเสื้อมา ไม่รู้เหมือนกันเนาะ โอเค มาขั้นที่1เนี่ยก็จะเป็น skill แบบ ยิงสายแบบคล้ายๆแบบสีรุ้งๆอ่ะนะครับผมแล้ว damage เริ่มต้นที่วางไปนะครับตอนนี้เวล12ใส่ off ระยะไปด้วยเนาะก็ คือผมลืมเอาออกอ่ะนะครับก็ความเสียหายอยู่ที่ 1,850 นะครับระยะอยู่ที่33อาจจะน้อยกว่านี้เพราะว่า ผมใส่ off ระยะไปเนาะ มันเป็น off งูอ่ะเขาเรียกว่าอะไร off งูนั่นแหละเนาะ4วินะครับทุกคนก็ไวอยู่พอสมควรนะครับ ก็ ต่อไปนะครับว่าต่อไปอัพ damage 1,887 อัพเกรด600นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ 2,664 นะครับ damage เนาะส่วนอัปเกรด 1,200 ขั้นต่อไปนะครับอัปเกรด 2,000 damage เพิ่ม 3,885 นะครับ ขั้นต่อไปนะครับยังไม่เปลี่ยน skill อะไรเลยยังไม่เปลี่ยนวิไม่เปลี่ยนสปาอะไรเลยนะครับทุกคน ก็ damage นะครับอยู่ที่ 7,215 นะครับส่วนอัปเกรด 3,000 นะครับ ขั้นต่อไปเนี่ยคุณทุกคนดูดิทุกคนดูนะ1,250,000 นะครับทุกคน คือแบบโคตรเยอะนะครับทุกคนมันแบบตอนแรกประมาณ 3,000 ป่ะ3,000 ราคามา1 ล้านเลยแบบ โอเคนะครับคือเดี๋ยวลองมาดู skill แบบเริ่มแรกก่อนแล้วกันเนาะแบบจะเป็น กระดิงกระทาไปสายลุงนะครับผม ซึ่งขั้น สุดท้ายเนี่ยมันจะบวก damage อยู่ที่ 1,110,000 นะครับทุกคน แล้วก็ระยะบวก 80 นะครับผมสปาบวก 2 วินะครับเปลี่ยนชื่อเป็นสเปียมีเทโอนะครับทุกคน เอาไป ก็จะเป็นวง cursor นะครับ ก็จะค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ แต่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ก็พอใช้ได้เลยนะครับ มาดู skill มันดีกว่าว่ามันจะเป็น skill อะไรนะครับ โอ้ก็จะเป็นแบบอะไรครับเนี่ย เหมือนแบบ warp เดี๋ยวนะ โอเคก็จะเป็นแบบพุ่งไปแล้วก็แบบอะไรแบบ เขาเรียกว่าอะไรง่ามอ่ะมันเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ แต่มันจิ้ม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 อ่ะ ก็ค่อนข้างเท่เลยนะครับ ทุกคนก็ damage รวมทั้งหมดเนี่ย 1,127,501 นะครับผมช่วง 113 สปา 6 วิถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้าง ดีเลยนะครับ ดีพอสมควรนะครับทุกคน ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรนะครับ ก็ดีนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนคลิปใหม่เนี่ยมาวันจันทร์ เดี๋ยวนะ คือเอาง่ายๆคือผมไม่ได้ลงคลิปวันอาทิตย์นะครับ เพราะว่า วันอาทิตย์กับ เอ้ยวันเสาร์ปะวันเสาร์กับวันนี้วันอาทิตย์เนาะวันเสาร์กับวันศุกร์ผมไม่ได้ลงคลิปต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าผมไปต่างจังหวัดเนาะ ก็ คือแบบไปบ้านตัวเองอะคือมันไม่มีเน็ตก็เลยไม่รู้จะอัดคลิปอะไรเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะมารีวิวรูบิก ไม่ได้รีวิวมาเล่นรูบิกให้ดูแล้วกันเนาะ ก็ผมก็เล่นรูบิกเป็นเหมือนกันนะไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียวนะครับ แต่เล่นรูบิกเป็นด้วยนะครับ ก็จะมาแกะกล่องรูบิกกันนะครับทุกคนก็แค่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ บอกไปยังไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้คือไปแล้วครับทุกคน หน้ามันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ เรียกว่าเสียมแล้วกัน <laughs> ไอเสียม โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย